ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์เตรียมเนรเทศชาวยูเครนที่หนีสงครามกว่า สองแสนสี่หมื่น คน ตามนโยบายไล่ผู้อพยพที่ประกาศไว้ ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ของสหรัฐเผยเมื่อวันพฤหัสบดีที่ หก มีนาคมว่าตนกำลังพิจารณาเพิกถอนสถานะทางกฎหมายกับชาวยูเครนกว่า สองแสนสี่หมื่น คนที่อพยพหนีสงครามมาอยู่ในสหรัฐ ด้านสำนักข่าวรอยเตอร์คาดว่ารัฐบาลของทรัมป์อาจมีการเร่งพิจารณาเนรเทศเร็วๆนี้ ซึ่งสวนทางกับมาตรการช่วยเหลือชาวยูเครนของอดีตประธานาธิบดีโจไบเดนเป็นอย่างมาก โดยประธานาธิบดีทรัมป์ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ในห้องทำงานรูปไข่เมื่อวันพฤหัสบดีว่าตนไม่ได้ต้องการทำร้ายใคร และยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้กำลังทำร้ายชาวยูเครน และกำลังหาทางแก้ไขปัญหา แม้บางคนมองว่าไม่เหมาะสม แต่ตนจะรีบตัดสินใจเร็วๆนี้ ด้านเจ้าหน้าที่ระดับสูงในรัฐบาลทรัมป์ที่ไม่ประสงค์บอกนาม และแหล่งข่าวอีกสามราย เผยกับรอยเตอร์ว่าแผนการยกเลิกคุ้มครองชาวยูเครนเป็นส่วนหนึ่งในความพยายามยกเลิกสถานะทางกฎหมายของคนอพยพเข้าเมืองกว่า หนึ่งล้านแปดแสน คน ในโครงการพักโทษชั่วคราวเพื่อมนุษยธรรมของรัฐบาลโจไบเดน แหล่งข่าวทั้งสี่รายคาดว่าการเพิกถอนสถานะพักโทษอาจเกิดขึ้นเร็วสุดเดือนเมษายนนี้ นอกจากนี้สหรัฐยังมีแผนยกเลิกการพักโทษให้ชาวคิวบา ชาวเฮติ นิการากัว และเวเนซุเอลา ราว ห้าแสนสามหมื่น คน ซึ่งจะเร็วสุดในเดือนมีนาคมนี้อีกด้วย อย่างไรก็ตาม แผนดังกล่าวมีขึ้นก่อนที่ประธานาธิบดีทรัมป์และประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนจะปะทะคารมกันในทำเนียบขาวเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว หลังจากนี้คงต้องจับตาดูต่อว่าชาวยูเครนที่หนีสงครามมาจะถูกสหรัฐเพิกถอนสิทธิ์จริงหรือไม่